สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel หากว่าคุณกำลังจับตามองรถบรรทุกหัวลากอเมริกัน บนทางหลวงโซนอเมริกาเหนืออยู่แล้วก็ วันนี้คุณจะไม่ผิดหวังกับ5รถบรรทุกหัวลากรุ่นใหม่ล่าสุด สะดวกสบาย ทรงพลังล้ำยุคแห่งตลาดอเมริกัน 2021 Hino XL8 แปลกตาสำหรับคนไทยแน่นอนสำหรับฮีโน่แบบหน้ายาวสไตล์อเมริกัน ผลิตจากบริษัทในเครือโตโยต้าโดยทำตลาดในอเมริกาเหนือ ดีไซน์แบบสมัยนิยม โคมไฟหน้า LED สวยงาม เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลจากฮีโน่รหัส A09 ขนาด 8.9 ลิตร 6 สูบเทอร์โบ ให้กำลัง 360 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติจากเอลิสัน 6 สปีด บรรทุกได้สูงสุด 62 ตัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีระบบความปลอดภัยจัดเต็ม เตือนการออกนอกเลน มีเรดาร์เตือนการชนด้านหน้า ถังน้ำมันขนาด 450 ลิตร พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์ ราคาประมาณ 139,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 4.3 ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกา 2022 Freightliner Cascadia รถบรรทุกสัญชาติอเมริกัน ก่อตั้งมากว่า 95 ปี หน้าตาทรงเดิมจากปี 2018 แต่เพิ่มเติมคือฮู้ดใหม่ กระจังหน้าใหม่ กันชนใหม่ เพิ่มแอโรไดนามิก เพิ่มระบบความปลอดภัยตามสมัยนิยม ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟตัดหมอกในโครม ระบบเรดาร์ด้านหน้า ตรวจจับการเคลื่อนไหว เตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินออโต้ เครื่องยนต์ดีทรอยต์ DD15 6 สูบเทอร์โบดีเซล ให้กำลัง 505 แรงม้า ภายในกว้าง เหมาะกับการขนส่งในระยะทางไกล พร้อมเตียงนอน 2 ชั้น ล้ำยุคด้วยระบบขับอัตโนมัติระดับ 2 เหมือนกับ Tesla Side Guard Assist Lane Keep Assist Lane Departure Protection ราคาประมาณ 176,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 5.5 ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกา 2021 KENWORTH T680 เปิดตัว T680 รถบรรทุกสัญชาติอเมริกันพันธุ์แท้ แบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 98 ปี รถบรรทุกหัวลากสำหรับการขนส่งระยะทางไกล ออกแบบโดยคำนึงถึงการไหลเวียนของอากาศหน้ารถ ตามหลักอากาศพลศาสตร์ให้มากที่สุด เท่าที่เคยสร้าง โคมไฟหน้าแบบ LED พร้อม Daytime ในโครม ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีฮีเตอร์อินฟราเรดในโครม เพื่อล้างน้ำแข็งเกาะในหน้าหนาว จอแสดงผลแบบ Full Digital ขนาด 15 นิ้ว บอกข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ระบบความปลอดภัยจัดเต็มทุกสิ่งอย่าง Cruise Control เตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินออโต้ เตือนออกนอกเลน และอื่นๆมากมาย
Standing your ground, ready to die.
ภายในกว้างขวาง เบาะนั่งแบบหมุนได้ พร้อมโต๊ะทำงานแบบพับได้
Raising your weapon.
พร้อมไฟส่องสว่าง ตู้เย็นแบบลิ้นชัก เตาไมโครเวฟ ไว้ทำอาหารง่ายๆ LED TV ที่สามารถหมุนปรับมุมได้ มีช่องเสียบสายไฟสำหรับต่างประเทศที่เขามีจุดจอดรถบรรทุกนะ ตู้เสื้อผ้าก็มีมาให้ เตียงนอน2ชั้นพับได้ นอนสบายจริงๆ แผงควบคุมต่างๆอยู่ใกล้มือ สะดวกสบายมากขึ้น ราคาประมาณ 169,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 5.2 ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกา Peterbilt Model 579 รถบรรทุกสัญชาติอเมริกันพันธุ์แท้ บริษัทในเครือแพ็คคาร์ เจ้าของเดียวกันกับ DAF KENWORTH Peterbilt และ Leyland Truck ในโมเดล 579 ใหม่นี้ มีการออกแบบแอโรไดนามิก หรืออากาศพลศาสตร์ที่ดีที่สุดเท่าที่ Peterbilt เคยสร้าง จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย กล้องมองภาพรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหน้า เรดาร์ เบรกฉุกเฉิน เตือนการออกนอกเลน เตือนเมื่อผู้ขับมีอาการง่วง เซ็นเซอร์ตรวจจับมุมอับสายตา และอื่นๆมากมาย ภายนอกสวยงามโฉบเฉี่ยว แต่มีความคล้ายกับ Kenworth หลายจุด นั่นเพราะเป็นการแชร์ดีไซน์ร่วมกัน และเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนั่นเอง ห้องโดยสารกว้างขวาง สะดวกสบาย เตียงนอนขนาดใหญ่ 2 ชั้น มีบันไดพับมาให้ด้วย เครื่องยนต์มีให้เลือก 2 เจ้า PACCAR MX13 455 แรงม้า และ Cummins X15 พลัง 500 แรงม้า ราคาประมาณ 160,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5 ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกา 2021 Volvo VNL 860 Globetrotter XL Volvo สวีเดน พัฒนารุ่นเรือธงอย่าง VNL 860 ผ่านวันเวลามากมาย จนมาถึงรุ่นนี้ มั่นใจเรื่องระบบความปลอดภัยสูงสุด จุดเน้นสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Volvo ได้รับการออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก ลดแรงต้านอากาศ ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เจ้าแรกกับเกียร์ออโต้แบบ I-Shift เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลจาก Volvo D13TC ขนาด 13 ลิตร ให้กำลัง 425 แรงม้า และ 500 แรงม้า มีกล้องหน้ารถ เรดาร์จับการเคลื่อนไหว Blind Spot เตือนการออกนอกเลนออโต้ และเบรกฉุกเฉินออโต้ โซนด้านหลังมีเตียงพักผ่อนขนาดใหญ่ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆสะดวกสบาย ปรับเป็นตัวนั่งทำงานได้ ราคาประมาณ 161,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5 ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกา ในช่วงนานาสาระ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่ารถบรรทุกในประเทศไทยนั้นทำไมไม่มีแบบหน้ายาวๆเหมือนในต่างประเทศบ้าง จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ ทำไมในไทยนั้นจึงนิยมรถหัวลากแบบหน้าแบน เราอาจจะเคยเห็นว่าเมื่อก่อนนั้นในไทยมีรถบรรทุกหัวลากหน้ายาวใช้กันอยู่บ้าง แต่ในยุคหลังๆก็ค่อยๆเลือนหายไป สาเหตุมาจากการออกแบบถนน ผังเมือง และกฎหมายเป็นตัวบังคับทำให้การออกแบบรถบรรทุกที่ใช้ในแต่ละที่นั้น มีความแตกต่างกันไป รถบรรทุกหน้ายาว นิยมใช้ในฝั่งอเมริกา เพราะเป็นแผ่นดินใหญ่ การขับรถข้ามรัฐต้องใช้เวลานานหลายวัน หรืออาจเป็นสัปดาห์เลยก็ได้ รถบรรทุกแบบหน้ายาว สามารถออกแบบให้หัวเก๋งมีความสะดวกสบายกับผู้ขับได้ง่ายกว่า บางรุ่นมีเตียงนอนด้านหลัง หรือมีห้องน้ำในตัวก็มี ถนนในอเมริกานั้น เป็นทางตรงซะมากกว่า และหลายรัฐก็อนุญาตให้รถบรรทุกขับเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ รถบรรทุกแบบหน้ายาวนั้น ยังสามารถออกแบบได้ตามหลักอากาศพลศาสตร์ จึงสามารถใช้งานในความเร็วสูงได้ดีกว่าหน้าแบน สำหรับฝั่งยุโรป ญี่ปุ่น หรือในประเทศไทย อาคารบ้านเรือนเจริญขึ้น การจัดสรรพื้นที่ถนนหนทางมีความแคบลง รวมทั้งมีตรอกซอกซอยเยอะมากกว่า โดยเฉพาะวงเวียน ซึ่งในยุโรปนั้นมีวงเวียนเยอะมาก รถบรรทุกแถบนี้จึงหันมาใช้งานแบบหน้าสั้นกันมากขึ้น ซึ่งสามารถควบคุมวงเลี้ยวได้ง่ายกว่า และกฎหมายในยุโรปเอง ก็บังคับให้รถบรรทุกต้องวิ่งได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น รถบรรทุกหัวลากแบบหน้ายาว จึงไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป หรือไม่มีความเหมาะสมนั่นเอง อีกอย่างรถบรรทุกหน้าแบนก็ขับได้สบายกว่า และมีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่ารถบรรทุกหน้ายาวอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 6,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ